สวัสดียามเช้านะครับ ตอน 7 โมง 10 นาทีนะครับ ก็คือตั้งแต่เมื่อวานเราก็ยังไม่นอนนั่นเอง เราตื่นวันนี้วันที่ 24 ใช่ปะเราตื่นตั้งแต่วันที่ 23 ตอนกี่โมง ตอน 11 โมงเช้า จนตอนนี้วันที่ 24 ตอน 7 โมง 8 9 10 11 <laughs> อีก 4 ชั่วโมง ก็จะครบ 24 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เป็นตอนเช้าเนาะ ปกติตอนเช้าเราจะกินข้าวไม่ทัน เพราะว่าเราก็จะตื่นสาย ไม่ได้ตื่นสายสิ ตื่นประมาณ 10 11 โมงประมาณเนี้ย ก็คือเที่ยงนั่นเองไม่ได้สายนะ ทีนี้เราก็จะได้กินข้าวเช้ากับเที่ยงพร้อมกัน แต่ตอนนี้เราปรับเปลี่ยนการนอนใหม่ก็คือการ 1 วันมี 24 ชั่วโมงใช่ป่ะ เราก็จะประมาณ 2-3 ชั่วโมงต่อวัน อ่ะ ประมาณนั้น อีกประมาณ 20 กว่าชั่วโมงก็คือนั่งทำงาน ทีนี้ข้อดีของมันก็คือเราได้กินข้าวเช้า วันนี้ก็คือข้าวต้มหมู อันนี้คือ 30 บาทนะครับ มันมีไข่ด้วย ถ้ามันไม่มีไข่เป็น 25 แต่มันมีไข่ฟองนึงเลย 30 ตอนแรกกะจะกินโจ๊ก จำผิดว่าเขาขายโจ๊ก แต่จริงๆที่ไหนได้เขาขายเป็นข้าวต้ม ก็เลยไม่เป็นไรข้าวต้มก็ได้นะครับ อร่อยเหมือนกัน ไม่ต้องปรุงเลยนะ ต้องกินอาหารเช้านะครับ คือเมื่อคืนตอนเช้ามันเป็นช่วงเวลาที่เราต้องใช้พลังงานใช่ไหมเราอ่ะต้องใช้พลังงาน เพราะฉะนั้นเราจะต้องกินอาหารเพื่อเพิ่มพลังงานของเรา ถ้าเราไม่กินอาหารเกิดอะไรขึ้น เมื่อคืนเรากินล่าสุดตอนไหน ตั้งแต่ 6 โมงเย็นตั้งแต่ทุ่ม 2 ทุ่มใช่ปะผ่านระยะเวลาไปนานแสนนาน ทีนี้ร่างกายเรามันก็ไม่มีสารอาหาร แล้วร่างกายเรามันจะต้องใช้พลังงาน มันจะเอาสารอาหารมาจากไหนล่ะ มันก็จะไปดูดซึมตามส่วนต่างของร่างกาย ดูดซึมจากลำไส้ใหญ่ก็คือมันลงโถส้วมแล้วไง ดูดซึมจากทุกส่วนของร่างกายเพื่อไปเลี้ยงสมอง เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่กินข้าวเช้า สารอาหารที่มันเหลืออยู่ก็คือตรงลำไส้ใหญ่ของเรา มันก็จะดูดซึมขึ้นไปเลี้ยงสมองนะ เพราะฉะนั้นกินอาหารเช้านะครับ กินอาหารเช้ามันจะดีมาก มันจะทำให้เรามีพลัง ที่สำคัญมีปาท่องโก๋ด้วย อันนี้ชิ้นละ 1 บาท ไม่ใช่ <laughs> 7 ชิ้น 10 บาท กินปาท่องโก๋คู่กับข้าวต้ม กินด้วยกันนะครับ อย่าลืมกินข้าวเช้านะครับ แวะมาทักทายทุกคน วันนี้เราได้ทักทายกันทุกคนแน่นอนนะครับ บ๊ายบาย